วัด ทำไมมันน้อยจังวะ นี่นะครับทุกคนโคตรน้อยเลยแต่ว่าน่าจะแบ่งได้อยู่นะครับโอเค มาเดี๋ยวผมลองบ้างมา <laughs> นี่นะครับทุกคน แคลชีสอร่อยหวานจับ สวัสดีครับอยู่กับผม EXO 205 นะครับทุกคนวันนี้ผมจะไปซื้อของ งบ 25 บาทนะครับทุกคนแล้วก็ผมจะสุ่มสีด้วยนะครับทุกคนว่าผมได้สีอะไรนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปสุ่มสีกันเลยดีกว่านะครับทุกคน let's go นี่นะครับทุกคนผมมาใช้เว็บนี้เลยนะครับสุ่มนะนี่นะครับซื้อขนมตามสีนะแล้วก็มีสีแดง สีฟ้าสีฟ้ากับสีน้ำเงินผมว่าน่าจะเหมือนกันนะครับทุกคนผมก็เลยแบบใส่รวมกันเลยครับถ้าได้สีฟ้ากับสีน้ำเงินผมซื้อได้สองอย่างนะสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะครับแล้วก็อันนี้สีส้มนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะครับว่าจะได้สีอะไร let's go สีอะไร เฮ้ย เฮ้ยสีส้มสีส้มแม่ง น่าจะมีของเยอะอยู่นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านเลยดีกว่านะครับ let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยดีกว่านะครับ let's go เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับได้ซื้อขนมไปที่เรียบร้อยนะครับงบ25 บาทนะครับทุกคนมาดูกันนะว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้าบ้านมาที่เรียบร้อยนะครับทุกคนผมก็เลยต้องใช้ไมค์นะครับเพราะว่าผมวางกล้องมันไกลนะครับแต่ว่าไมค์ของผมเสียงมันจะแก้มนิดนึงนะก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน สิ่งแรก ก็คือขนมสแน็คแจ็คสีส้มนะครับทุกคน ถึงแม้ขนมมันจะไม่ใช่สีส้มแต่ว่าซองมันจะสีส้มนะครับทุกคนผมก็เลยเอามานะ ก็ชิ้นที่สองคือ ชีสแคลชีส
แคลชีส
แคลชีสนะครับทุกคนนี่นะครับ แม่งยุง
ก็นี่
หมึกกรุบ
หมึกกรุบอันนี้ส้มไหม
ก็ เฮ้ยอันนี้สีส้มสีส้มดูดีๆมันสีส้มนะครับ มันไม่ใช่สีแดง
เทียบกับอันนี้
สีส้มสีส้มผมว่าสีส้มไม่ใช่สีแดงดูดีๆดิทุกคนถ้ามันเห็นแสงมันจะเป็นสีส้มนะ เทสโต้นะครับทุกคนสีส้มนะรสอะไรไม่รู้แล้วก็สุดท้าย อะไรวะ
เปียกไข่เค็มลาวา
ไข่เค็มลาวาช่างแม่งงานชื่ออะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับทุกคนมาเดี๋ยวกินอันนี้กัน นี่นะครับทุกคนมาแกะเลยครับ วะ ทำไมมันน้อยจังวะ นี่นะครับทุกคนโคตรน้อยเลยแต่ว่าน่าจะแบ่งได้อยู่นะครับโอเค นี่นะครับ จะ บริรอยมาเดี๋ยวผมลองชิมบ้างนี่นะครับทุกคน
อืม
อร่อยว่ะ นี่นะครับ
อืม
หวานเจี๊ยบ ชิ้นที่สองนะครับทุกคนเอาเป็นหมึกกรุบแล้วกันนะครับทุกคนมา
นี่แกะเลย
นี่นะครับ
Nusa.
หวานเจี๊ยบ ต่อไปนะครับเพสโต้นะครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
นี่นะครับทุกคน
เอ
มาเดี๋ยวผมลองบ้างมา นี่นะครับ <laughs>
อืม
ต่อไปนะครับทุกคนก็คือสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับคนนี้นะครับ สีส้มนะครับทุกคนไม่ใช่สีแดงนะ มาเดี๋ยวเราผมบ้างนะ
อืม
โอ้ยอร่อยมากเลย
Tak merah tak?
ครับ
รสสเต็กไก่
อ้าว หวานเจี๊ยบ เลย
หวานเจี๊ยบ
หมดแล้วหมดแล้ว มานะครับทุกคนชิ้นสุดท้าย สีส้มนะครับ แค่ชีส ชีสอะไรวะชีส ครับ
โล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 
นี่นะครับทุกคน แครชีสอร่อยหวานจับ อันนี้ผมบิสมิลลาห์เลยนะครับทุกคน
Roti nada.
ชิ้นสุดท้ายนะครับ คือคำสุดท้าย
ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ